คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยรอบปกตินะคะเพื่อนๆวันที่ 27 เนาะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูผลของวันที่ 26 กันก่อนนะคะเพื่อนๆวันที่ 26 นะคะ รอบปกติเนาะ ผลออก 252 นะคะ 252 แล้วก็ 19 นะคะเพื่อนๆ 52 เราไม่เข้านะคะ เพื่อนๆคะต้อม กัน 52 ไว้ในรอบพิเศษนะคะ บอกว่าเมื่อวาน ก็ออกรอบปกตินะคะ ต้องบอกว่าให้การรอบพิเศษไว้แต่มารอบปกติเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานก็มา 52 นะคะ 2 ตัวล่างเนาะมา 52 วันนี้มา 2 ตัวบนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆต้องกันผิดอะค่ะกันเป็นรอบพิเศษเนาะวันที่ 26 นะคะ มาออกรอบปกติเหมือนเดิมเนาะไม่เข้าเสียดายมากเลยนะคะ กันแล้วเนาะแต่ว่าผิดรอบนะคะ แล้วก็เราก็เข้าตรง 19 นะคะ ตรงๆเลยเนาะเลขที่ต้อมชอบค่ะเพื่อนๆ เข้าตรงๆเลยนะคะ ยังไงเราก็ เข้า 2 ตัวล่างเนาะเรามาตามกันต่อนะคะเพื่อนๆของวันที่ 27 นะคะ เลขในตารางนะคะ 9 3 4 7 2 6 0 นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะ เด่น 7 และเด่น 2 นะคะ เด่น 7 และ 2 เพื่อนๆคะเลข 7 มี 70 ค่ะ 73 76 79 นะคะ เลข 2 มี 20 23 26 29 เนาะส่วนตัวกันจะเป็นเลข 4 นะคะ เลข 4 มี 40 42 47 49 ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆ 90 เนาะ 46 ค่ะ 60 ตัวสุดท้ายก็คือ 93 เลขข้างบนตรงนี้เนาะเพื่อนๆคะท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะ สายวิ่งรูดก็นำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลข7รูดเลข2ค่ะเพื่อนๆดึกๆมาแล้วเสียงเริ่มหายอีกแล้วนะคะ ดึกๆมาเสียงต้องเริ่มหายอีกแล้วเนาะ แล้วเพื่อนๆคะแล้วก็อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยเนาะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดทุกๆคลิปนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะ เพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ เพื่อนๆคะต้องขออวยพรให้เพื่อนๆของต้อมทุกๆท่านนะคะเพื่อนๆ FC ทุกๆคนรวยๆเฮงๆปังๆเนาะ หลับขอให้ได้เงินหมื่นนะคะตื่นขอให้ได้เงินแสนไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย